นานๆจะได้ลงเล่นสักทีเนาะ กับโหมด บี อาร์ ครับผม Royal Battle นั่นเอง ไปดูกันเลย ฟิวเริ่มกันเลย
ที่ข้างหลังเรา
มีเหรอ
ไม่แน่ใจเห็นร่มกลางแบบ
จัดไปบ้านเลย เฮ้ย บ้านหลังโลกสีเดียวกันเลยสีส้มเนี่ยไอ้สีส้มไม่ลงไม่แชร์ไปบ้านอื่นซะได้ฮะ
เฮ้ยกดเล็งค้างทำไม
โอ้โหบ้านนี้ เอ้ยเก็บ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  sniper สีทอง โอ้โห ได้ปืนที่ชอบสีทองเลยแต่หัววัน เป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆ เป็นกระบอกไหนตอนนี้เก็บได้ปืนสีส้มหมดทั้งทุกกระบอกเลย
นี่กับปืนส้มปืนกำลังเข้ากัน
อืม
The airdrop is coming.
นี่หลอดแดงอีกแล้วนี่เก็บไว้เผื่อเก็บวัสดุลูกซองไว้เผื่อ เฮ้ยสัญญาณเน็ตหลุดอีกแล้วอ่ะ
Oh no!
เนี่ย
The revived flight will arrive in one minute.
ช้าเก็บของช้านี่ ก็สุดท้ายผมก็ต้องออกจากเกมไปก่อนเนาะเนื่องจากเน็ตหลุดครับผมและตัวเองเนี่ยอยู่นอกวงไกลมากๆก็เลยตัดสินใจให้เพื่อนๆเนี่ยไปกันแค่สองคนครับผม โอ้เป็นอะไรที่แย่มากเลยเดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับผมว่า เพื่อนๆเนี่ย เจ้าตีน้อยแล้วก็เจ้าซาลาเปาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับผม
เอ้ยทำไมเน็ตหลุดบ่อยจังเลย
คนนี่หว่าเอายิงโดนเฉย มันล่องหนยิงโดนเฉย ระวังระวังระวังตีมัน มันมันมัน
เราล่องหนเก็บของเลยนะ
โอ้โหล่องหนอยู่ของ ไปไปเดี๋ยวเพื่อนมันมาโอ้โหแล้วปืนโคตร โคตรเบาเลยจะบอกนี้ไม่อยากจะใช้เลย โอเคโอเคเฮ้ย เบาตายละ เดี๋ยวแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอมันเก็บของเดี๋ยวหนูยิงให้
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ตาย
The safe zone is collapsing.
เรียกได้ว่าตายอนาถเลยโอ้โหเน็ตเป็นเหตุว่ะ ครั้งนี้ก็เลยไปกันแค่สองคนเนาะ
ไม่ทัน เบา
เบา
ผมไม่ได้ใช้หูฟังเหรอ
ฝรั่งพูดไม่ได้ยินเหรอ
ฝรั่งพูด
ไม่ได้ใช้หูฟังไง
ไม่ได้ใช้หูฟัง
ไม่ได้ใช้หูฟังไง
ไม่ได้ใช้หูฟัง
ถึงว่าสิ
เสียงมันไม่เข้า
เสียงมันไม่เข้า
เสียงไม่เข้าไมค์ฝรั่ง
เสียงไม่เข้ามาแค่
ไหนเห็นแล้ว
รอเปาเกิดก่อนทีน้อยให้เปามาได้ปืนตรงนี้
โอ้โหกล้องอะไรเนี่ย
Your teammate is on the
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
โอ้ยเต็มเลย
หน้าต่างแล้ว
เฮ้ยโดนแย่งคิว
Getting close to victory.
นิ่งๆเลยนะไม่โดนเหรอไหนๆยืนเก็บของนั่นหน้าต่างนะ
อย่าก้มดิ นี่นี่เข้าหัว
ยิงไม่ตามไม่ทีไง
หนึ่งนัด ชาร์จเลยนะ
ชาร์จเลย จังหวะนี้น้องตีโชว์เดียวขวามือตีน้อยขวามือ
ใจเย็นใจเย็น
มีรอยเท้าแดงๆอยู่ขวามือ
ตายแล้วมันตายแล้ว
แดงๆข้างหน้าเอา
พอยิงตายแล้ว
เลย
กระเป๋าในมืออีกที่นึง
โดนยิงแล้วน่ะโดนยิงแล้วน่ะ
หลบก่อนหลบก่อน
เหลือสองสองตอนนี้ มีเกาะสีแดงใครเกาะใครเจ้าแตกใครเกาะ
ไงไงหน้ามัน
สวยอุ้ยลองหนดิ
โอ้ ระวัง
สวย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 ยิงไม่โดนไม่โดนเฮ้ยกระสุนหมดเร็วยิงยิงยิงมันกำลังงงโอ้โหดีน้อย
จังหวะซิทคอม
จังหวะซิทคอม จังหวะนี้น่าจะเสร็จตีน้อยจังเลยนะ
อืมลูกกระสุนหมด
เออกระสุนหมดไม่พอตั้งตะโคบอีกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เขาเรียกว่ามือไม้มีการควักไขว่ นี่ลุ้นใจขาด
ไม่มีเลยเหรอ
เอ้ยตอนนี้เป็นสองหนึ่งเข้าวงเลย
ยังไงดีอะ
สองหนึ่งสองหนึ่งตีน้อย เฮ้ยโดนยิงโดนยิงจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย
sniper ยิงจากไหน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เก็บเสียงด้วย
เป่าหมเก็บเดี๋ยวโดนยิงมึง
ระวังมีลูกส่วน
The airdrop is coming.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะลองดูดี มันอยู่แถวนี้แหละมันยิงมาจากระยะไกลๆก็ต้องบนเนินนะ สองหนึ่งเปา ดูเปาบ้างดิ เฮ้ยส่งเสียงหน่อยดิเฮ้ยมึงจะช็อกตายเหรอ
ไหนวะ ในบ้านเหรอ ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเปาโดนยิงแล้วเปาเก็บของมันก็โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ๋อเห็นอะไรแล้วนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วโดนอยู่ข้างหน้านั่น
ใช่ใช่ใช่
เปายิงเลยมึงโหเยอะๆดิ โอ้โห ลุ้นตัวเครื่องเลยกูเปาหาใครไม่เจอแล้วงานนี้
โอ้ยโอ้ยหนูน็อก
นั่น
มันจะตายแล้ว
เปาทำอะไรมึงไม่วิ่งเข้าไปชาร์จมันเลยละเปา เนี่ยวิ่งข้างหน้าเนี่ยยิงนี่
เออโอ้โห
โอ้โห เปาเอ้ย
บิดไปนิดเดียว
แต่ท้ายก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมหลังจากการอลวน เน็ตหลุดบ้างอะไรบ้างก็ยังที่หนึ่งอีก หวังว่าครั้งนี้คงจะไม่หลุดอีกนะ
ที่มันมีสัญญาณ
เหรอเหรอเปล่าอยู่เปล่าเงียบจังเลย
แต่ไม่ยินเลย
งั้นเสียงยักยักไงไม่รู้ ไปแอบซ่อนนั่งขี้อยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเมืองใหญ่นะอันนี้ระวัง ต้องระวังให้ดีเลย สไนทอง
ดวงดีเอ้ยยังก็ได้แล้ว
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้ มีแต่สไนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
First blood.
เฮ้ยมีรองเท้า
อะไรวะ
รอยเท้า อยู่บ้านเดียวกูเลย ไหนวะ
คืออะไรวะ
เบอร์อะไรวะตายไปแล้วเบอร์สองสิวะ
งงไปหมดเลยเนี่ย
งงเลยนักหนาไอ้ห่า ปืนมาในหมดเนี่ยโอ้ ปืนปืนปืน
มีเกาะสามตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมีคนมีคนเออสีนี่หว่า
อ้าว
เกี่ยวกับใครวะ
สีเขียวที
The safe zone is collapsing.
วิ่งวู้วู้วู้ไอ้ลาวปืนสีส้มมึงเอาไปเนี่ย
เอาที่อยู่ไหน
อยู่ที่กู mark เนี่ย
เออใส่หูฟงหูฟังมันจะชัดแจ่มแจ่มมาเลยดิ
ใส่ใส่
มึงใส่ยัง
ไม่ได้ใส่
อ่าแล้วทำไมไม่ให้มันแจ่มกว่ากระเดิมอ่ะ
เสียงมันเสียงมันกูไม่ได้ยินเลย
เหรอ อยู่ไหนวะหาไม่เจอวะข้างบนเหรอ
ข้างบน
เออเจอละเจอละ
เออ
อื ม
The revived flight will arrive in one minute.
วงจะเปลี่ยนละเอาบอกละ
กระสุนน้อยไปหน่อยสไนเต็มไปหมดเลยสไนระเบิดก็มี
โอ้ย
วงไกลเนี่ย
ไอ้สีม่วงเจ็ดสิบมีเจ็ดสีม่วงทั้งหมดเลย
เอ็มโฟท้องใส่ดิครับ คือกระสุนน้ำตาลไม่ค่อยมีว่ะกระสุนขาวเยอะนะ มาดีกว่าวงอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละ
คนละแถบเลยดีกว่าเนี่ย
ชึบชึบได้กระสุนเพื่อนแล้วโอ้โหบ้านนี้
เฮ้ย ยิงกัน ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นเลยเหรอ แล้วเราจะข้ามได้ไหมเนี่ย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะกลางน้ำอ่ะ เนี่ยกลางน้ำไปที่สีเขียวระวัง
เออกำลังไปกำลังไปเสริมโอ้โหช้ากว่าเพื่อนเลยงานนี้
วะ น้ำจะดำน้ำไป
ตายเหรอ
เฮ้ยตกเกลื่อนหมดข้างล่างอ่ะ
ดำน้ำเหรอ
น้ำตกเกลื่อนเลยวะ
ดำน้ำเหรอดำไม่เป็นอ๋อ คืบคืบ
เอาจะตายก่อน สามศพอยู่ใต้น้ำเลย กลางลำน้ำเลยอะไรกลางลำน้ำเลยวะ
เฮ้ยเราไปตรงบ้านเราตรงไหนจะไปตรงไหนก่อนดีเดี๋ยวดำตามกันมาแถวเลย บุ๋ม ผมกันด้วยกำลังว่ายน้ำอยู่ มือลื่นจังเลยไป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  ฮะ อ้าวทำไมวะเนี่ย
ไป ตามไปเก็บของ
เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเติมยาแดงแป๊บนึงใจเย็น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 เตรียมพร้อมก่อนใครมีตะโขบเป็นหวยบ้างพอมีป่ะ เอามามา
ยาน้ำตาลมีเยอะไหม
ยาไม่มี
ตาลเหรอ
The revived flight will
ตาลน้ำตาลเหรอ
เออกล่องหนึ่งก็พอ
มีมีสองอันเนี่ย
เอองั้นกูไม่เอาไปตีน้อยอยู่ไหนลูก
อ่าเอาไอ้ดอก
กูยังกูยังเก็บของอะไรไม่ได้เลย
โอ้ตีน้อยไม่เอาไอ้ดอกตรงนู้นเหรอโอ้โหทิ้งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตีน้อยอยู่ข้างหลังไกลยิงกันซ้ายมือมึงแล้ว
ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ซ้ายมือมึงแล้วมึงอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปดิ อ่าพอดูว่ายิงกันไปเลยเชียบทีมยังไม่ไป
ต้องโผล่บนหัวก็ดิ
โอเคปะกำลังไป
ยิงกันในเมืองขวามือแล้วบนแถวนู้นอีก
พอได้ปืนยิงลูกระเบิดมาแล้ว ไม่รู้สีฟ้า
ลูกสีฟ้าเหรอไม่มี ใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน เดี๋ยวรอพักพวกก่อน
มาแล้วลุย
ใจเย็นใจเย็นยังไม่รู้ตำแหน่งมันอยู่ไหน
อ้าวนี่เข้าไปแล้ว
ตอนนี้สามสี่ เดี๋ยวรอวงก่อนแอบถ่ายที่ตอนรอวงก่อน ตรงนี้มันโล่งเรา
รอมีคนเจ็บอยู่ครับ
พอมึงจะวิ่งทรงเดชพอมึงจะวิ่งทรงเดชไปหาเอ้ย โอ้โหต้องว่าเสี่ยวจริงเลย
ขึ้นขึ้นแต่ฟ้าแล้ว
มีศพเยอะ
ศพเยอะ
มีศพเพียบเลย คนเจ็บไปรับข้างฝาแล้ว
เหรอ
ใช่
แสดงว่ามันอยู่แถวนู้นดิ
ใช่มันอยู่แถวนี้
ไปไปเร็ว ลงมาได้แล้วมึงอะ
อ้าวกูเพิ่งขึ้นยังไม่ถึงเลยรีบรีบไปไหนวะนะ
มีมีคนเก็บไปดอบด้านซ้ายนั่นน่ะ
เนี่ยในข้างหน้าเราเนี่ย
เออ
เฮ้ยมีคนวิ่งข้างหน้าเรานี่
เยอะไหมไกลไหม
หน้าเราเนี่ย
เหรอ
ที่กู mark อะ
ไปแล้วซอมบี้
ข้างหน้าตัวเขียวอะข้างหน้าตัวเขียวอะ ตัวสองตัว
สองตัวสองตัว ตาย
ตายตายตายตัวหนึ่งเฮ้ยดาวอยู่ดาวอยู่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเป็นไง
ตายหมด
ตายหมด
ตายหมดตายหมด
ยังเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งสกอร์มันสะสกอร์มันเลขมันตีช่วยหน่อย
พลังน้ำดอก
ตายแล้ว
ทันพอดี
ไม่ทัน
Oh no!
มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะ
เกิดพอดี
เจอพอดี
ไง
สวย
รุ่นทันพอดีเลย
สวยงามสวยงาม ศพฝรั่งอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ย ตรงเสาเนี่ย
ข้างกำแพงตรงเสาใช่ไหม จังหวะยิงช่วยเมื่อกี้ โดนยิงสองยิงสองตัวล้มหนึ่งไหนวะกำแพงไหน
ตรงเสาวะ
เอานี่นี่
ไหน อ๋อเออโอเคศพจ๋ามาแล้วจ้ะ
ปืนยิงระเบิดตายคู่เลยไงล่ะ โอ้ยจีขอละ
ไม่มีอย่างให้กู
ผมก็ไม่มี
ชอบฟัง
สวย
ผมมีหกมีหกหลอดอะ
สวยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยศพเพียบเลยเนี่ยโอ้โหยาเนี่ย
เก็บไปเลยหนูยิงไว้หนูยังไม่ได้เก็บเลย
บานเบอร์ เอ้าปืนทองทิ้งเอาปืนม่วงมาแทนจะบ้าตาย
ไม่เป็นไรมันอยู่ในวง วงไม่ขยับเลย ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ชึบมาอยู่ในบ้านนี่แหละ
ไม่อันนี้เราอยู่นอกวงอะไรเนี่ยบ้านเนี้ย ตอนนี้อยู่ในนอกวง
เหรอแล้วไม่หายเปล่าวะไป เปล่าวิ่งหาทั่วเลยว่ะเปล่าก็เท่เลยที่มือนี่ กาเท่เหรอ
กูยังไม่ได้ยิงใครเลย
เหรอเฮ้ยมึงกะเอาตัวสุดท้ายเหรอ
อย่าให้เจอนะตายนะบอกเลย
อย่าให้เจอนะ
เฮ้ยเจอแล้ว
อยู่ไหนวะ
วิ่งอยู่โล่ง
โอ้โหเห็นแล้วนั่น
ตาย อ่าโคตรแม่นนะ
โอ้โห
ยิงย้อยโคตรแม่นนะ
โดนตายง่ายเหลือเกิน
สองนัดรวดอะยังไงก็ตาย
โลโลเปล่าได้ยินเปล่า
ผมฟังแยกแยกเสียงเลยใครวิ่งทางซ้ายก็ได้ยิงทางซ้ายทางขวาไม่ได้ยิง
อ้าว แสดงว่าหูฟังบอดไปข้าง
ไม่ใช่พูดมันได้ยินทั้งสองข้างอ่ะแต่คือเสียงเท้าอ่ะถ้าคนวิ่งทางซ้ายได้ยินแค่ข้างซ้าย แต่ถ้าคนวิ่งข้างขวาได้ยินแค่ข้างขวา
เลย
แยกเท้ากันเลย
เออ
เนี่ยแต่ตอนพูดอย่างเงี้ยเสียงมันเข้าสองหูฟังไง
อืม
แต่ว่ามันแยกเสียงซ้ายขวา
วันนี้จะได้ที่หนึ่งไหม
ได้ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว คนเก่งอยู่ทั้งคน
อ้าว ไม่ยอมโดดซะแล้วไอ้ห่า เนี่ยกระจายกระจายหมดแล้ว เหมือนไม่มีใครนะมันเงียบๆ หรือมันถึงแล้วมันก็ไม่รู้
เป็นไงเงียบดีไหม ได้ยาแดงแล้วเว้ย ยึบยึบเอ้ย อือหือกดเล็กทอง
เป็นตัวทอง
นะ เฮ้ยก่อสามตรงนี้ไม่มีใครเข้าเนี่ยเสร็จละ มี perk อยู่ตรงนี้อันนึงนะไม่ใช่ perk ดิอะไรนะไอตัว skill อะ up skill อะ แต่ได้มันเก็บไปให้เผื่อกันไม่ได้นะ เนี่ยตรงนี้นะ อะไรแป๊บเดียวเหลือยี่สิบสองคน ไหนวะ แน่ใจนะคนเดียวคนเดียวป่ะ เฮ้ยขวามือยิงกันสะบัดเลย ใกล้ๆเราดิน้อย
ซ้ายมือมีขวามือมี
อืม เออไปไหนกันวะ
ซ้ายมือข้างบนเรา
เดี๋ยวรอเปล่าก่อน เราหาทำเลดีๆแล้วเตรียมชาร์จ
ซอมบี้ซอมบี้ออกลุยเราก็ชาร์จเลย
อยู่บ้านหน้าเรา อยู่ไหน
เดี๋ยวจะวิ่งไป
ยังไงไงนี่ไง ดาวตัวนึง
ซอมบี้ไปแล้ว เฮ้ยซอมบี้ใครตบวะ
อ้าววิ่งตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนีซอมบี้ก่อน
เสียงเท้าที่ไหนเต็มหมด
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงฝั่งโน้นโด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 นโอ้
อืมดาวลูกซองดาว
สวย
ตาย
สวยสวยสวย เฮ้ยขวามือตัวขวามือขวามือขวามือโอ้โหโดนเลย ขวามือต้องโขดหิน
เจ็บหนักมาก ตายหมด
ช่วยหน่อยตีน้อย
เราชุบที
โอ้โห
โอ้ปืนทองเต็มหมด
ยาไม่มีเลยมียาไหมสิน้อย
ไม่มีตกของไม่ค่อยมียา จะได้กระสุน
หน้ามืดเลยหน้ามืดเลย เอาไอ้ศพตรงนี้มียาเปล่า
เอายาที่กูไปรอดดิกูมีสองรอดเนี่ย
ไม่โดนยิงเลยครับ
อ่ะ ยาน้ำตาลมีป่ะ
มีมีอันหนึ่ง
ลงมา
เอาเอาเอา
เออกำลังไป
เร็วเข้าวงมา
มาทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ไป
ปืนทองเต็มหมดนี่ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดสีทองนี่
ตีแรกเราจัดการไม่ได้ละ
มันยิงไก่ตี
ไอ้ปืนนี้ยิงดีนะล่ะ
มันยิงไก่
ปืนอะไรวะ
ที่กูทิ้งสีส้มเนี่ย
อ๋อเออปืนที่กูชอบใช้ จัดมา จำรหัสปืนไม่ได้
มันยิงนิ่งมันยิงนิ่งดีนะแต่ว่า damage เท่าไหร่ไม่รู้นะ
เออ กูรู้ละกูใช้ดีตัวนี้กูใช้มาตลอด
สองตีเมื่อกี้นะ
สองตีเลยเหรอ
อืม
ไม่
เพราะหนูยิงไปสามตัว
อืม
เฮ้ยคนหน้าเรา ไอ้ดอบ เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทางอยู่ห่างกัน
ต่อต่ออุ้ยดาวเลยมันดาว
ไกลจังเลย
เอ้า
โดนอะไรเข้าไปวะนะ
หนูยิงแน่ๆเอาปืนกลยิงสามนัดร่วงเลย
ไปไปไป
แต่ว่ามันเพิ่งลง
ใจเย็นนะอยู่ห่างกันอยู่ เหลือเจ็ดคนเนี่ยเหลือสี่สามสี่ หรือไม่ถ้าเกิดอันอื่นอยู่ไม่ครบ
นี่ไงนี่ไงมัน เอาไว้ดรอปเหรอ
เฮ้ยยิงใครวะ
ก็เนี่ยแหละตัว
อ๋อไอตัวคานน่ะเหรอ
ไปอยู่ตรงไอ้รอบอยู่ตรงไอ้รอบ
ฮะ
อยู่ไอ้รอบไอ้รอบ
เออ ชาร์จ
วิ่งออกไปข้างหลังแล้ววิ่งออกไปข้างหลังแล้ว
เห็นอะไรแล้วแดงๆนั่น โดนหนึ่งที สองทีตาย หัวเลย พี่น้อยชาร์จเข้าหัวไปแล้วตายห่าแล้ว โหดไหมเฮ้ย
อีกไง
ตัวตัวตัว
หยุดเห็นแล้ว
ไง
หน้า
ตายโอ้โห ยิงไม่ทัน
อย่ารอด
ใช่ อีกตัวนึงอีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง ตอนนี้สามสี่สามหนึ่ง
เดี๋ยวลูกซองยิงโบ๊ะ
โบ๊ะเลยเหรอ
อืมแต่ไม่ตายใครยิงตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
อะ
ข้างหลัง
กำลังมา
ไป
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ อันนั้นซอมบี้
อ่าเปล่ามัว
โอ้ยข้าพี่
ซอมบี้เปล่า
ถอยหลังดีกว่า
โอ้โหไอ้นี่มาหัวในซอมบี้เลยนี่นะ
โอ้ โคตรมั่วเลย
มึงนี่โอ้โหมา
มัวสุดๆ
ไอ้ห่าเอ้ยปลาซอมบี้ฟรีเลยง้างแล้วอ่ะ
ยิงซอมบี้ตาย
อย่ายิงไอ้หลังได้ต้องไปโคตรแม็กเลย
เฮ้ยยังไงเสียงเท้า
เดี๋ยวกำลังไป
ไปต้องแม็กเลยใช่ไหม
ในบ้านเหรอ เดี๋ยวเราออกนอกบ้าน ตาย
โอ้เอาลูกซองยิงไปสองนัด
ฝรั่งโดนหัวทีเดียว <laughs> เขาเรียกว่าเออนะ
เขาเรียก last shot
last shot เหรอ
วีรบุรุษนัดสุดท้าย
เออสองทีเลย
เอาละครับผมตอนนี้ก็ดูกันมาถึง ช่วงสุดท้ายกันแล้วก็คงจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เนาะแล้วก็เดี๋ยวว่างๆผมสามคนเนี่ยก็จะมาเล่น ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับความสนุกฮาๆแบบนี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ